เอาละฮะก็กรับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมสเตลล์บอยแล้ววันนี้เราก็อยู่เกม Dear ale, เดลเลอร์อโคลวีสกายดิมในภาคที่5แล้วนะครับก็ต่อจากพาคที่แล้วคือมีคนมาขโมยแต่เราไปนะครับเพราะฉะนั้นภาคนี้เราจะต้องมาเอาแต่ของเราคืนฮะที่ดีว่าวูทฮะ โอเคจำได้ไว่าลงเรตรียมโอเคมาเช่าห้องครับแล้าต้องการเช่าห้องใต้หลังคานี่ฮะเราบอกคนรับไปที่เรียบร้อยแล้วโอเคนอนไหนๆก็มาแล้วฮะ นอนสักยี่สิบสี่ชั่วโมงไปเลยโอ้คือดักกันบรอนที่ฉันได้ยินมาฉัคิดว่าคุณก็ากำลังมองหาสิ่งนี้ <c oughs> นี่ฮะเขาให้แต่เรามาแล้วแต่เขาบอกให้เราตามเข้าไปนั่นเองเราได้แต่แล้วฮะต่อไปเราต้องไปเอาแต่ได้ไปให้อาจารย์อินเกียนะฮะแต่ก่อนอื่นต้องตามเขามาก่อนฮะ close the door now okay, right we can talk okay we can die though. some wine please coming right up you play so well with you is my muse how could i not the graybeards seem to think you're the dragonborn you know your i hope they're right อ่ะครตอนนี้เขายังไม่แน่ใจฮะว่าเราเป็นดราก้อนบอลจริงหรือเปล่าใช่ครอากับฉันคือนักกัณฑ์บอลโอเคต้องการอะไรจากลัน I'm actually trying to help you. I just need you to hear me out. <laughs> like I said in my note, I've heard that you might be Dragonborn. I'm part of a group that's been looking for you. Well, someone like you, for a very long time. If you really are a Dragonborn, that is. Before I tell you any more, I need to make sure I can trust you. ขาก็ยังไม่เชื่อฮะว่าเราเป็นดาร์กบอลจะดูยังไงว่าฉันสามารถไว้ใจคุณได้ถ้าเราไม่ไว้ใจเขาเราก็โง่มากที่เดินเข้ามาในนี้นะฮะอืมตมกําลังตามหลังเหรอตมกำลังตามล่าตัวเขาฮะ And if my suspicions are correct, they might have something to do with the dragons returning. But that isn't important right now. What is important is that you might be Dragonborn. Why <chips> are to you looking for Dragonborn? Most don't. That the Dragonborn is the ultimate dragon slayer. You're the only one that can kill a dragon permanently by devouring its soul. You can you do it? Can you devour a dragon's soul? Yes. This <McKess> is the first time I've learned Dragonborn. Good and you'll have a chance to prove it to me. Okay. I'm not I'm going back to they're coming back to life. they weren't gone somewhere for all these years. they were dead, killed off centuries ago by my predecessors. now something's happening to bring them back to life. and i need you to help me stop it. I know they are I visited their ancient burial mounds and found them empty and I figured out where the next one will come back to life we're going to go there and you're going to kill that dragon if we succeed I'll tell you anything you want to know okay, okay. Let's go. there's an ancient dragon burial near there if we can get there uh, it. So we'll learn how to stop it โอเคไปฆ่ามังกรก,กันเลยฉันต้องเตรียมของสำหรับเดินทางสักหน่อย,อยนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นูน่นแล้วกันฮะอืมใช้ได้เลยฮะพวกนี้คือเออ่พวกนี้คือพวกเดอะเบดนะครับว้าวดาบอันนี้ดาบนนี้สวยมากดาบเดอะเบดฮะอืมดูหน่อยสิดาเมจสิบห้าไม่เลวฮะไม่เลว อาจจะต้องมาใช้แทนขวานอันนี้โอเคเสริมความรู้นิดนึงนะครับเดอะเบตนั้นรับใช้ดักกันบอลมานานนะครับตั้งแต่สมัยทารอดแล้วแต่ว่าเหตุผลที่เหลือแค่เขาคนเดียวเนี่ยเพราะว่า,าถูกกวาดล้างนะครับโดยจกักรพรรดินะครับโดยพวกอิมพีเรียลเนี่ยแต่ว่าก็อยู่ภายใต้พวกทอมอยอทีโอเคเดี๋ยวเรากลับไปหาอาจารย์อินเกียร์แล้วก็เอาตแตรไปให้ เพื่อที่ให้เขาสอนคําว่าด่ากับเรานั่นเองพวกเดอรเบทคนนี้เดิมทีเคยรับใช้ทารอสนะครับในสมัยหลายร้อยปีก่อนนู้นนะอ่ามาแล้วท่านอาจารย์ท่านอจจา,านอจ,จารย์ท่านอยู่ไหนท่านอาจ,จารย์อินเกียร์เคลรี่ประสงค์แล้วครับ ลาบอะ <c oughs> อ้คุณเอาแตรมไาได้ทำได้ดีคุณผ่านการทดสอบทั้งหมดของเราแล้วมากับฉันนจะใ,ให้คุณรู้ว่าดราก้อนบอลจริงๆแล้วเป็นยังไงเรียนรู้คำส,สุดท้ายของ alluring force อันนี้เป็นหมอดฮะ หมัดภาคุุมของเหล่าเกเบียดจะช่วยรถคูดาวคือผมคิดว่าใส่มามันก็ทําให้เกมเล่นสนุกดีนะฮะไม่ได้โกงเกมหรืออะไรไปเลยโอเคท่านอาจารย์สอนคำสุดท้ายค่าสักที มาข้าพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วถ้าเมื่อเช้าทั้งสามคำรวมกันจะทรงพลังมากขึ้นจงใช้อย่างชาญฉลาดมาเตอร์วูฟการ์ดจะให้ของขวัญก็คือให้พลังนั่นเอง ตอนนี้เราได้เรียนรู้คำสุดท้ายแล้วฮะต่อไปก็คือรับการถักทายของเราเกเบียร,ราการฝึกจบแล้วนะรับบอนไม่มีไม่กี่คนฮะที่จะทนต่อเสียงของเราเกเบียดได้ภาษามังกรฮะแปลไม่ได้ โดว์กินคือชื่อเรานะฮะเป็นชื่อนักรบมังกรนักรบมังกรทุกคนก็จะถูกเรียกว่าโดว์กินนะฮะจำรดอยัโงโดวาคิน คุได้สัมผัสเสียงของเราเกเบียดโดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บไ Hi, <Hot> Hi, ฮรรฮอตก้าเปิดให้คุณเสมอโอเคฮะตอนนี้เขาต้อนรับเราอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะโอเคใส่ผ้าคลุมฮะถึงจะดูไม่เท่แต่ก็เก่งนะครับมันทำให้เราเล่นสนุกขึ้นตอนนี้ข้าพร้อมที่จะโอ้โหไกลเหลือเกินเดี๋ยวเดินทางไป ใช้รถม้าแล้วกันฮะใช้บริการรถม้าไปที่วินเฮมใช่หรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ลืมอ่อกระตุกอ่อกระตุกอะไรตรงไวรันรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะฮะอืมจ้างรถม้าอยู่ไหนเนี่ย เขาจะไปวินเฮมโอเม้เป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดของสกายริม โอเคมาถึงวินเฮมกันแล้วนะฮะก็ท่านยาวของเมืองวินเฮมเนี่ยก็คืออาร์เฟสตรอมโคลนะครับเมืองนี้จะเป็นเมืองของทหารสตอรอมโคลกั้้งนั้นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปฆ่ามังกรกันเลยโอ้แสงหิมะแสบตามากอ๋อหายละเป็นพายุหิมะแทน เราพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวตนให้เดอเบรดได้รู้แล้วเขาชื่ออะไรนะดอลฟินล่ะหรืออยังไงหรือดอลฟินนี่แหละอย่าไปทางนั้นทางนั้นมีมังกรโอเคมังกรตอนนั้นอยู่ตรงไหน,นมันบินไปทั่วแล้วตอนนี้มันอยู่ตรงเนินเขาสินะ โอเคฮะเราจะไปปิดชีพมังกรตัวน,นั้นกันได้ยินเสียงแล้วฮะมาแล้วโดว์คินมาแล้วโอ้ศพวับบด my god ศพบ,บักศพฐานสตอมครบเอาดูอินไอไอตัวนี้คือเอาดูอินฮะมังกรตัวแรกที่ปรากฏตัวมันคือเทพแห่งมังกรทั้งหมดนะครับมันปลุกชีพมังกรขึ้นมาแล้วฮนะ หาเด้อเดหาหาโลเคชั่นดีๆกัน mm hmm. แปลไม่ได้ฮะภาษามังกรรู้แต่ว่าเราได้บวกแน่นอน งางรอแหลาที่โดต้องลอลองจอดก่อนต้องหาโคชันลบดีๆฮะเฮ้ดีวเา่ดีะ อัเลลิตติ้งฟอสใช้ไม่ได้ผลกับมังกรนะฮะมันไม่สตาร์ทหรอกฮะอย่างมากก็สตาร์ทได้น,นิดเดียวแต่ว่ามันไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่ผมใช้บีคัมอีเทอร์เรียมดีกว่าโอเครู้สึกเหมือนจะสู้กันอยู่กับดอฟฟินนะฮะใช่จริงด้วยอ่าโอเคมาต่อฮะ เมื่อกี้ทุละเยอะเลอเกินมาเราแนวหลังอยู่แล้วใครแนวหน้าไหวก็แนวหน้าไปฮะเราแนวหลังตอนนี้ใกล้ครึ่งหลอดแล้วะฮะลิเดียยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเพราะว่าอ่าดอฟินเก่งมากอุย้ยมันมาทางเราแล้ว นี่ฮะเป็นอาวุาเจอแก้ทางหน่อยเป็นไงล่ะคือ B I B คัมเทเรียวเนี่ยผมผมว่าใช้ดีเก่งมากนะมาดิผมไม่กลัวละจังหวะที่มันพ่นมาเราก็เราก็ใช้ B I B คัมเทอีเทเรียวได้มาครึ่งหลอดนะฮะมันบินไม่ขึ้นแล้วมันโดนเราลุมถึง มันตายแน่เพราะผมก็ยิงแรงพอสมควรโอเคนัดสุดท้ายโอ้โหว่าจะลัด็อตซะหน่อยโอเคเพราะกระดูกมังมังกร,มงกรไม่เอาแล้วกันมันหนักเอ๊ะหรือจะเอาดีไม่เอามันหนักเกินดูซับพลังมังกรมา โอเคกลับมาใช้สปินเหมือนเดิมโอ้คนหมายเขาว่าคุณคือดราก้อนบอลอ้าวคุณเป็นดราก้อนบอลจริงๆมาคุยกันใกล้ๆสิไปทำไมไกลๆวะโอเค คุณเป็นใครและต้องการอะไรจากฉันกนคือสมาชิกคนสุดท้ายของเดอะเบลดเดอะเบดเป็นข้ารับใช้ดาก้อนบอลมาช้านานโอเคโหรับใช้ดาก้อนบอลมาสองร้อยปีเลยอ,อ,อลย่างนั้นล่ะ โอเคกูรู้อะไรเกี่ยวกับมังกรเขาคือถามใครก็ไม่รู้หรอกฮะอืมแต่ว่าจะมีคำทำนายที่ว่าเอาอนบอลคนสุดท้ายจะปรากฏตัวเพื่อกำจัดมังกรอารูอินโอเคเราจะไปที่ไหน อเตือนฉัน่อยสิว่าตอมอเป็นใครโอเคทำไมคุณถึงคิดว่าเป็นตอมอล่ะ our grandmaster saw them as the greatest threat to tamriel. at the time, that was. <laughs> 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 so we fought them in the shadows, all across tamriel. we thought we were more than a match for them. we were wrong. okay. nothing solid yet. but my gut tells me it can't be anybody else. the empire had captured ulfric. the war was and now the dragons are attacking everywhere indiscriminately skyrim is weakened who else gains from that but the thalmor <STARENCAP> then, let's let's get into the thalmor embassy it's the center of their operations in skyrim problem is that place is locked up tighter than a miser's purse โอเคเราจะเข้าไปที่สถานทูตพมอได้อย่างไรโอเคฮะเดี๋ยวเราต้องไปพบเขาที่ริเวอร์วูดนะครับ เดฟินที่ริเวอร์วูดนะครับก็พาร์ทนี้ก็เป็นพาร์ทสั้นๆอีกแล้วนะครับสำหรับพาร์ทนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพาร์ทหน้าเราจะลักลอบเข้าไปในสถานทูตทอมอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ